V O A News.
สวัสดีครับ รายการข่าวสดสายตรงจาก Voice of America ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตัน กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งในเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาในประเทศไทย อยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล ร่วมด้วยคุณนิติการกำลังวันครับ สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ เกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในอินโดนีเซียส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน และรองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสแห่งสหรัฐส่งสัญญาณถึงจีนในการให้สัญญาร่วมปกป้องฟิลิปปินส์ ขณะที่รัฐบาลไทเปให้ไฟเขียวตัวแทนไต้หวันทักทายประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่เอเปกได้ และเจ้าหน้าที่รัสเซียหวั่นโรงไฟฟ้าซาปอริเชียเสี่ยงอุบัติเหตุนิวเคลียร์ นักเตะทีมชาติอิหร่านร่วมประท้วงรัฐบาลโดยไม่ร้องเพลงชาติก่อนลงสนามบอลโลก ในส่วนข่าวธุรกิจในวันนี้ผู้บริหาร Twitter ในฝรั่งเศสเกาะกระแสแห่ลาออก และบ๊อบไอเกอร์กลับมาเป็น ซี อี โอ ของ Disney อีกครั้งเล็งหั่นต้นทุน streaming service และชุมชนเมืองสหรัฐเคลื่อนไหวช่วยโลกร้อนอย่างไรติดตามหมดนี้หลายประเด็นได้ในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ กรุงวอชิงตันครับ ครับคุณนิติการต้องมาดูที่ประเด็นข่าวที่อินโดนีเซียซึ่งเป็นข่าวใหญ่ในวันนี้ก่อนเลยนะครับเนื่องจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวบนเกาะชวาของอินโดนีเซียในช่วงบ่ายวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย
ค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบสอง คนและบาดเจ็บอีกหลายร้อยคนครับหน่วยงานด้านบรรเทาสาธารณภัยของอินโดนีเซียเปิดเผยว่าแผ่นดินไหวครั้งล่าสุดนี้ส่งผลให้อาคารหลายสิบแห่งได้รับความเสียหายหรือไม่ก็ถล่มลงมาขณะที่ริดวานคามิลผู้ว่าการจังหวัดชวาตะวันตกระบุว่ามีประชาชนกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คนต้องอพยพไปอยู่ที่ศูนย์หลบภัยชั่วคราวหลังบ้านเรือนของตนได้รับความเสียหายอย่างหนัก รายงานข่าวเปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุประชาชนนับร้อยคนวิ่งหนีออกจากอาคารไปตามถนนขณะที่บางรายมีเลือดไหลอาบปนกับฝุ่นจากตึกและกำแพงที่ถล่มลงมาโดยความแรงของแผ่นดินไหวครั้งนี้อยู่ที่ระดับ ห้าจุดหก ในชวาตะวันตกที่ความลึก สิบ กิโลเมตรนะครับในเขตชีอานเจอที่ห่างจากเมืองหลวงของเกาะประมาณ สาม ชั่วโมงเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินจัดพื้นที่ดูแลผู้บาดเจ็บที่ด้านนอกของโรงพยาบาลหลายแห่งและผู้ว่าการคามิลบอกกับผู้สื่อข่าวว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นเด็กเพราะแผ่นดินไหวนั้นเกิดขึ้นหลังนักเรียนเพิ่งเลิกจากชั้นเรียนประจำวันและกำลังเข้าเรียนเสริมที่โรงเรียนอิสลามต่อส่วนที่กรุงจาการ์ตาซึ่งอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางการสั่นสะเทือนไปราว เจ็ดสิบ กิโลเมตรก็มีการสั่งอพยพผู้คนออกจากอาคารตึกร้าฟ้าบางแห่งแล้ว องค์กรที่รับผิดชอบด้านธรณีวิทยาและสภาอากาศของอินโดนีเซียกล่าวว่าเกิดแรงสั่นสะเทือนตามมาหรือว่า aftershocks อย่างน้อย ยี่สิบห้า ครั้งครับ ทั้งนี้อินโดนีเซียมีประชากรกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน และเกิดเหตุภูเขาไฟระเบิดและสึนามิบ่อยครั้งเนื่องจากอยู่ในเขตรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกและพิกัดเสี่ยงของกลุ่มภูเขาไฟ โดยบริเวณดังกล่าวถูกเรียกว่าวงแหวนแห่งไฟหรือ Ring of Fire ในแอ่งมหาสมุทรแปซิฟิกครับ
ค่ะไปกันที่ฟิลิปปินส์กันต่อนะคะคุณนพรัตน์รองประธานาธิบดีสหรัฐคัมลาแฮร์ริสได้กล่าวขณะเยือนฟิลิปปินส์เมื่อวันจันทร์ว่าสหรัฐยังคงยึดมั่นในสัญญากับฟิลิปปินส์เรื่องการร่วมปกป้องกันซึ่งส่งสัญญาณถึงความสำคัญของความตกลงมะนิลาหรือ
ครับ
Manila Pact ระหว่างสองประเทศเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะรองประธานาธิบดีแฮร์ริสกล่าวขณะหารือกับประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์เมื่อวันจันทร์ว่าเรายืนเคียงข้างคุณในการปกป้องกฎและบรรทัดฐานระหว่างประเทศในเรื่องทะเลจีนใต้และว่าการโจมตีด้วยอาวุธต่อกองทัพฟิลิปปินส์รวมทั้งเรือและเครื่องบินสาธารณะจะทำให้ความตกลงทางกลาโหมร่วมกันมีผลปฏิบัติความตกลง Manila Pact เมื่อ เจ็ดสิบเอ็ด ปีที่แล้วระหว่างสหรัฐกับประเทศในภูมิภาคซึ่งรวมถึงไทยและฟิลิปปินส์ระบุถึงหลักการร่วมปกป้องกันและกันทางทหารหากประเทศคู่สัญญาถูกโจมตีค่ะการเยือนฟิลิปปินส์ในครั้งนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามโดยรัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐที่จะเชื่อมสัมพันธ์กับประเทศหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคนี้ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นที่เกี่ยวกับจีนและการขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจและการทูตของรัฐบาลปักกิ่งในภูมิภาคนี้ค่ะ ในบรรดา ห้า ประเทศที่สหรัฐทำสนธิสัญญาเป็นพันธมิตรด้วยในอินโดแปซิฟิก ฟิลิปปินส์อยู่ใกล้เกาะไต้หวันที่สุดนะคะ ขณะที่บริเวณดังกล่าวกำลังเป็นประเด็นร้อนระหว่างสหรัฐและจีนค่ะคุณนพรัตน์
ครับก่อนหน้านี้นะครับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและฟิลิปปินส์เกิดรอยร้าวในช่วงที่โรดริโก ตูเตเต้เป็นผู้นำฟิลิปปินส์ครับและเดินเกมการทูตใกล้ชิดกับจีนนอกจากนั้นในช่วงหกปีที่เขาเป็นผู้นำฟิลิปปินส์ยังสร้างจุดอ่อนไหวในความสัมพันธ์สหรัฐจากมาตรการปราบปรามยาเสพติดที่รุนแรงจนถูกกล่าวหาว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนและนั่นยังไม่รวมถึงการที่เขาใช้คำสบถเรียกบารักโอบามาผู้นำสหรัฐในปี สองพันสิบหก ด้วยดังนั้นการเดินทางมาเยือนฟิลิปปินส์ในครั้งนี้ของรองประธานาธิบดีแฮร์ริสจึงสะท้อนความพยายามรื้อฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและกรุงมะนิลาครับในครั้งนี้ แฮร์ริสและมาร์กอสจูเนียร์จะหารือถึงการต่อยอดความร่วมมือของสองประเทศซึ่งรวมถึงการเพิ่มสถานที่ตั้งทางกลาโหมรอบๆฟิลิปปินส์จุดหมายต่อไปของรองประธานาธิบดีสหรัฐคือเกาะพาลาวันในทะเลจีนใต้ครับซึ่งห่างจากหมู่เกาะสแปรตลีย์ไปสามร้อยสามสิบกิโลเมตรโดยบริเวณดังกล่าวเป็นเขตพิพาททางดินแดนของจีนบรูไนมาเลเซียไต้หวันเวียดนามและฟิลิปปินส์นอกจากนั้นเธอจะเยือนชุมชนชาวประมงที่พาลาวันเพื่อส่งสัญญาณว่าการทำประมงผิดกฎหมายจะต้องเผชิญกับผลลัพธ์โดยดัชนีการทำประมงล่าสุด ไอ ยู ยู Fishing Index ระบุว่าจีนเป็นผู้กระทำผิดอันดับหนึ่งจากทั้งหมด หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบสอง ประเทศที่ติดชายฝั่งทะเลในเรื่องการทำประมงผิดกฎหมายรวมทั้งการจับสัตว์น้ำโดยไม่บันทึกรายงานนะครับเป็นที่คาดหมายว่ารองประธานาธิบดีแฮร์ริสจะยืนยันการสนับสนุนของสหรัฐต่อคำวินิจฉัยของอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศเมื่อหกปีก่อนที่ปฏิเสธคำอ้างของจีนในเรื่องดินแดนในทะเลจีนใต้นะครับ
ค่ะไปที่ประเด็นของ key man ในเวทีเอเปกนะคะ
อืม
key man ไต้หวันในเวทีเอเปกค่ะทางการไต้หวันได้บอกกับตัวแทนของตนที่เข้าร่วมประชุมสุดยอดเอเปกว่าไม่ต้องเลี่ยงการเจอหน้ากับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและในเวลาต่อมาค่ะคุณนภัสทั้งคู่ก็ได้พบกันจริงๆในเวทีดังกล่าวที่กรุงเทพนะคะโดยรอยเตอร์รายงานข่าวนี้อ้างคำพูดในวันจันทร์ของมอริสชางตัวแทนไต้หวันที่เพิ่งกลับมาจากเวทีเอเปกนะคะการประชุมเอเปกที่มีผู้เข้าร่วมจากยี่สิบเอ็ดชาตินั้นเป็นเวทีนานาชาติเพียงไม่กี่งานที่มีตัวแทนไต้หวันเข้าร่วมค่ะเนื่องจากส่วนใหญ่นั้นจีนไม่ต้องการให้ไต้หวันร่วมงานประชุมระดับนานาชาติค่ะความตึงเครียดระหว่างรัฐบาลปักกิ่งและไทเปก็ทวีขึ้นนะคะเมื่อจีนเดินเกมกดดันทางทหารใกล้เกาะไต้หวันในเดือนสิงหาคมในช่วงที่สสแนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐในตอนนั้นเยือนไต้หวันค่ะมอริสชางมหาเศรษฐีผู้ก่อตั้งบริษัทเซมิคอนดักเตอร์
ครับ อืม
ที เอส เอ็ม ซี บอกกับผู้สื่อข่าวเมื่อเดินทางถึงกรุงไทเปว่าสำนักงานประธานาธิบดีของไต้หวันได้บอกกับผมก่อนหน้านี้ว่าถ้ามีโอกาสก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปทักหรือไปพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงชางกล่าวว่าเขาได้พูดกับประธานาธิบดีสีเมื่อวันศุกร์โดยบอกกับผู้นำจีนว่าตนยินดีด้วยที่เขาจัดงานประชุมใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์ไปเมื่อเดือนที่แล้วชางบอกด้วยนะคะว่าการพบกันครั้งนี้เป็นการเจอหน้ากันที่ดีและยังกล่าวต่อไปว่าสิ่งที่พูดออกมามาจากความคิดส่วนตัวของเขาเองค่ะด้านรองประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติของไต้หวันสูซูเฉียนได้บอกว่าประธานาธิบดีไช่อิงเหวินของไต้หวันนั้นไม่ได้ร่วมเอเปกด้วยตนเองแต่เคารพการตัดสินใจของชางที่พูดคุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะส่วนทางการจีนเองไม่ได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ก็เป็นเวลาหลายปีค่ะที่การประชุมเอเปกเป็นหนึ่งในเวทีนานาชาติที่จีนแผ่นดินใหญ่และไต้หวันมีโอกาสได้พบกันแม้เป็นเพียงการทักทายแต่ว่าจีนลดระดับปฏิสัมพันธ์กับทางไต้หวันเมื่อไช่อิงเหวินได้เป็นประธานาธิบดีเมื่อหกปีที่แล้วเพราะจีนนั้นเห็นว่าเธอมีความคิดแยกไต้หวันออกจากจีนซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่เธอปฏิเสธมาโดยตลอดนะคะทั้งนี้ไต้หวันก็เข้าร่วมเอเปกในนามจีนไทเปค่ะซึ่งเป็นชื่อที่ไต้หวันนั้นมักใช้ในงานระดับโลกต่างๆรวมถึงกีฬาโอลิมปิกด้วยเช่นกันค่ะ
ครับไปต่อกันที่ยุโรปครับประเด็นที่เราติดตามกันมาตลอดผู้บริหารสูงสุดของ Rosatom ซึ่งเป็นหน่วยงานด้านพลังงานปรมาณูของรัฐบาลรัสเซียออกมาเตือนในวันจันทร์ครับว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุทางนิวเคลียร์ที่โรงไฟฟ้าซาปอริเชียในยูเครนซึ่งเป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดของยุโรปครับคำเตือนครั้งนี้มีขึ้นหลังจากเกิดการโจมตีระหว่างรัสเซียกับยูเครนรอบใหม่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ครับรัฐบาลกรุงมอสโกและกรุงเคียฟยังคงกล่าวหากันและกันว่าเป็นผู้ยิงปืนใหญ่ใส่พื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของโรงไฟฟ้าแห่งนี้ตลอดช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาและการระดมโจมตีครั้งใหม่ในวันอาทิตย์ทำให้เกิดกระแสความกลัวว่าอาจจะเกิดเหตุหายนะครั้งใหญ่ที่โรงไฟฟ้าแห่งนี้ สำนักข่าว Interfax ของรัสเซียรายงานว่าอเล็กเซ่ ลิคาเชฟ ซี อี โอ ของโรสอะตอมกล่าวว่าโรงงานแห่งนี้มีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุทางนิวเคลียร์ตลอดคืนที่ผ่านมาเราเจรจากับสำนักงานพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ อี เอ ตลอด บริษัทโรสอะตอมเข้าควบคุมโรงไฟฟ้าซาปอริเชียผ่านบริษัทลูกแห่งหนึ่งตั้งแต่ประธานาธิบดีรัสเซียออกคำสั่งอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนตุลาคมให้รัสเซียยึดโรงงานและโอนเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ให้เข้าไปอยู่ใต้สังกัดใหม่ของรัสเซียครับรัฐบาลกรุงเคียฟกล่าวว่าการกระทำเช่นนั้นเปรียบได้กับการขโมย ไอ เอ อี เอ กล่าวว่าควรมีการตั้งเขตรักษาความปลอดภัยรอบๆโรงไฟฟ้าแห่งนี้โดยลิคาเชฟเห็นว่าเขตดังกล่าวจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อได้รับการเห็นชอบจากสหรัฐเขากล่าวด้วยว่าดูเหมือนว่ารัฐบาลยูเครนยอมรับได้ถ้าเกิดอุบัติเหตุทางนิวเคลียร์ขนาดเล็กๆที่โรงไฟฟ้าแห่งนี้ ส่วนสำนักข่าว ทาส อ้างคำพูดของลิคาเชฟที่ระบุว่าจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่ว่าจะไม่มีใครกล้าคิดที่จะละเมิดการรักษาความปลอดภัยของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งนี้ครับ
ค่ะไปดูท่าทีของเลขานาโต้กันบ้างนะคะได้เรียกร้องให้ประเทศสมาชิกค่ะยกระดับการสนับสนุนทางทหารให้กับยูเครนนะคะเพื่อให้รอดพ้นจากสถานการณ์ความขัดแย้งและก้าวผ่านมาเป็นประเทศหนึ่งในยุโรปที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีอิสรภาพและอธิปไตยค่ะโดยเลขาธิการนาโตเยนส์ สโตลเทนเบิร์กได้กล่าวต่อที่ประชุมสมัชชารัฐสภานาโตในวันจันทร์ว่าเราต้องระลึกได้แล้วว่าสงครามนี้น่าจะจบลงที่โต๊ะเจรจาในที่สุดแต่เราก็รู้ว่าผลลัพธ์ของการเจรจาเหล่านั้นจะขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งในสนามรบเท่านั้นสโตลเทนเบิร์กกล่าวด้วยว่าประเทศพันธมิตรนั้นต้องลงทุนในด้านเงินเพื่อสนับสนุนการทหารของยูเครนให้มากขึ้นและว่าเราต้องจำไว้ว่าราคาที่เราจ่ายไปนั้นวัดกันที่จำนวนเงินและราคาที่ยูเครนจ่ายไปนั้นวัดกันด้วยจำนวนชีวิตมันจึงเป็นภาระผูกพันของเราที่จะต้องสนับสนุนพวกเขาค่ะเลขานาโต้ยังกล่าวยกย่องกองทัพยูเครนที่สามารถรุกกลับจนมีชัยเหนือกองกำลังของรัสเซียได้แต่เตือนไม่ให้ประเมินสรรพกำลังทางการทหารของสหพันธรัฐรัสเซียต่ำเกินไปขณะเดียวกันประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ได้เข้าร่วมการประชุมนี้ผ่าน video conference นะคะและเตือนว่าการสนับสนุนทางทหารและทางการเงินของนาโต้มีความสำคัญอย่างมากต่อยูเครนและเรียกร้องให้กลุ่มพันธมิตรทางทหารช่วยผลักดันให้ยูเครนเข้าไปเป็นสมาชิกนาโต้และสหภาพยุโรปด้วยนอกจากนั้นยังเรียกร้องให้สมาชิกกลุ่มนาโต้รับรองการปกป้องคุ้มครองจากการก่อวินาศกรรมของรัสเซียที่พื้นที่โรงงานนิวเคลียร์ต่างๆด้วยนะคะสำนักข่าว เอ พี รายงานด้วยนะคะว่าบริษัทยูเครนโกที่รัฐบาลยูเครนเป็นเจ้าของและทำหน้าที่ดูแลเครือข่ายพลังงานของประเทศนั้นเปิดเผยว่าชาวยูเครน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กำลังประสบปัญหาด้านพลังงานค่ะหลังจากศูนย์กลางการผลิตไฟฟ้าอย่างน้อย สิบห้า แห่งของประเทศได้รับความเสียหายจากการโจมตีและข้อมูลในวันจันทร์ของ เอ พี ยังเพิ่มเติมด้วยว่าทางการเริ่มอพยพพลเรือนออกจากเมืองเคอร์ซอนและมิโคลาอีฟที่อยู่ข้างเคียงนะคะหลังจากเกิดความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ดังกล่าวอย่างหนักจนคาดการณ์กันว่าจะทำให้ประชาชนประสบทุกข์หนักกว่าที่เป็นอยู่ในช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงค่ะ
อืมครับก็ต้องติดตามกันต่อไปสถานการณ์จะพัฒนาไปทางไหนนะครับ ก่อนจะไปพักกันมาดูกรณีควันหลงกีฬาฟุตบอลโลกกันบ้างครับทีมชาติอิหร่านที่ลงแข่งฟุตบอลโลกในกาตาร์ออกมาแสดงจุดยืนเคียงข้างเพื่อนร่วมชาติในการประท้วงรัฐบาลกรุงเตหะรานที่ใช้ความรุนแรงต่อผู้ชุมนุมในประเทศบ้านเกิดนะครับด้วยการไม่ร้องเพลงชาติก่อนลงดวลแข่งกับทีมอังกฤษในวันจันทร์ครับก่อนหน้านี้ชาวอิหร่านหลายรายออกมากล่าวหานักเตะทีมชาติว่าแสดงตนเข้าข้างรัฐบาลที่มีผู้นับถือศาสนาอิสลามนิกายชีอะห์เป็นผู้นำอยู่หลังบุคคลมีชื่อเสียงผู้มีชื่อเสียงและนักกีฬาและศิลปินหลายรายแสดงตนสนับสนุนเหล่าผู้ชุมนุมอย่างเต็มที่นะครับที่ผ่านมามีผู้ชุมนุมในอิหร่านหลายสิบรายเสียชีวิตลงในระหว่างการเข้าร่วมการต่อต้านแล้วก็ประท้วงรัฐบาลหลังมาซาอามินีสตรีวัย ยี่สิบสอง ปีเสียชีวิตลงเมื่อ สอง เดือนก่อนขณะที่อยู่ภายใต้การควบคุมของตำรวจศีลธรรมอิหร่านที่จับกุมตัวเธอในข้อหาสวมผ้าคลุมผมไม่เรียบร้อยครับและก่อนที่ทีมชาติอิหร่านจะเดินทางถึงกาตาร์นั้น ทาง นักเตะก็ได้เข้าพบกับประธานาธิบดีของประเทศนะครับโดยที่มีภาพที่ออกมาทางสื่อสังคมออนไลน์ขณะที่เหล่านักเตะ กำลังคำนับตัวประธานาธิบดีเอบราฮิมไรซีอยู่ทำให้เกิดกระแสโกรธแค้นนักเตะต่างๆขึ้นมาทันทีนะครับรายงานข่าวระบุว่าสถานีโทรทัศน์รัฐบาลอิหร่านไม่ยอมถ่ายทอดภาพของนักเตะที่ยืนเข้าแถวในสนามขณะที่ผู้จัดงานบรรเลงเพลงชาติแต่ไม่มีใครร้องเพลงตามซึ่งสิ่งที่นักเตะร่วมกันตัดสินใจทำนี้มีการตัดสินใจกันก่อนที่จะลงสนามในวันจันทร์นะครับและเมื่อวันที่ผ่านมาเอซานฮัชวาฟีกัปตันทีมชาติอิหร่านออกมาแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อครอบครัวผู้สูญเสียในอิหร่านและระบุว่าเราต้องยอมรับว่าเงื่อนไขในประเทศของเรานั้นไม่ถูกต้องและประชาชนของเราไม่มีความสุขและว่าเรามาอยู่ที่นี่แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราไม่ควรเป็นกระบอกเสียงให้พวกเขาหรือไม่ควรเคารพพวกเขาครับ ขณะทุกท่านกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะครับ เข้าสู่ช่วงของข่าวธุรกิจกันบ้างครับวันนี้มีหลายประเด็นเลยใช่ไหมครับคุณนิติการ
ค่ะไปเริ่มที่เหตุสะเทือนขวัญก็ว่าได้นะคะในเช้าวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐมีเหตุรถยนต์อเนกประสงค์ค่ะพุ่งชนร้าน
อืม
Apple Store ใกล้กับนครบอสตันเมื่อช่วงเช้าวันจันทร์ตามรายงานของรอยเตอร์นะคะโดยอ้างอิงจากสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นในนครบอสตันค่ะ
อืม
ดับเบิลยู ซี วี บี ที วี เผยภาพถ่ายทางอากาศค่ะแสดงให้เห็นช่องโหว่บริเวณหน้าต่างของร้าน Apple Store ในฮิงแฮมซึ่งห่างจากนครบอสตันไปประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรคือหลังจากเกิดเหตุก็คือเป็นรถอเนกประสงค์สีดำพุ่งเข้าชนร้านด้วยความเร็วและคือสภาพนี่คือยับเสียหายด้านหน้านะคะแล้วก็ไปชนเข้ากับผู้คนจำนวนหนึ่งที่อยู่ภายในร้านซึ่งร้านตอนนั้นคือเปิดประมาณหนึ่งชั่วโมงคุณนพรัตน์
อืม
ก่อนที่รถจะหยุดตรงหลังร้านและตำรวจก็ไปนำตัวคนขับออกมาจากรถดังกล่าวแล้วก็ยังควบคุมตัวเขาอยู่นะคะในขณะนี้แล้วก็อยู่ระหว่างการสอบสวนแต่ภาพที่เห็นก็คือเป็นลักษณะคือช่องโหว่ในขณะที่รถเอ่ออเนกประสงค์ก็คือใหญ่มากพอสมควรนะคะ
ครับอืม
ขณะที่ทางการระบุว่าเบื้องต้นก็คือมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน และมีผู้บาดเจ็บ สิบหก คนนะคะ ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งหมดแล้ว แล้วก็ทางการได้เร่งเปิดการสอบสวนในเรื่องนี้ว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยที่แท้จริงแล้วเป็นอะไรนะคะ
อืม ครับ
อีกด้านหนึ่งค่ะไปที่ประเด็น Twitter ก็เรียกว่าเป็นข่าวกันได้เกือบจะทุกวันเลยนะคะ ล่าสุดเนี่ยหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการของบริษัท Twitter ในฝรั่งเศส ซึ่งก็เป็นผู้บริหารระดับสูงที่ประกาศลาออกคนล่าสุดนะคะ หลังจากอีลอน มัสก์เข้ากุมบังเหียน Twitter แล้วก็เดินหน้าปลดผู้บริหารระดับสูงและพนักงานจำนวนมากในช่วงที่ผ่านมานะคะ ทางเดเมียนวิลค่ะ หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการของ Twitter ในฝรั่งเศสยืนยันการลาออกครั้งนี้นะคะ กับทางรอยเตอร์หลังจากเขาทวีตลาออกไปเมื่อวันอาทิตย์โดยบอกว่ามันจบแล้วและขอบคุณทีมงานในฝรั่งเศสที่เขาคุมทีมบริหารมาในช่วงเจ็ดปีที่ผ่านมาแต่ว่าเขาไม่ได้ลงรายละเอียดถึงเหตุผลของการลาออกนะคะแล้วก็ไม่ได้บอกว่ามีพนักงาน Twitter ในฝรั่งเศสเนี่ยลาออกไปแล้วเป็นจำนวนเท่าใดหลังจากที่อีลอน มัสก์เข้ามาบริหาร Twitter นะคะ ตามกฎหมายแรงงานของฝรั่งเศสค่ะระบุว่าห้ามไล่พนักงานประจำออกในช่วงเวลาแบบกระชั้นชิดช่วงข้ามคืน
ครับ อืม
แล้วจะต้องมีการแจ้งพนักงานให้ทราบถึงแผนการปลดพนักงานล่วงหน้าเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยและการลาออกเนี่ยน่าจะมีผลภายในสามสิบวันซึ่งนั่นหมายความว่ากระบวนการทั้งหลายทั้งปวงนั้นจะใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ
อืม
สองถึงสาม สัปดาห์ทีเดียวหรืออาจจะกินเวลาไปจนถึง สองถึงสาม เดือนข้างหน้าเลยก็ว่าได้นะคะด้านโฆษก Twitter ในฝรั่งเศสไม่ได้ออกมาตอบคำถามหรือว่าให้ความเห็นเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับการปลดพนักงาน Twitter ในฝรั่งเศสนับตั้งแต่อีลอน มัสก์เข้าซื้อกิจการไปนะคะแต่ว่าที่ผ่านมาเราก็ทราบกันดีว่า Twitter เนี่ยกำลังเผชิญกับ
อืม
ถนนที่เต็มไปด้วยขวากหนามทางขรุขระนะคะตั้งแต่มัสก์เข้ามาคุมกิจการตั้งแต่การปลดพนักงานครึ่งหนึ่งทั่วโลกแล้วก็การแสดงท่าทีของอีลอน มัสก์ที่บ่งชี้ว่ามีความเป็นไปได้ที่ Twitter จะล้มละลาย
ครับ
มาจนถึงเรื่องเอ่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือการแจ้งกับพนักงานให้เลือก
อืม
ระหว่างการยอมรับสภาพการทำงานแบบ hardcore
อืม
คือการทำงานหลายชั่วโมงภายใต้แรงกดดันที่สูงหรือคุณจะเลือกรับเงินค่าจ้างแบบสามเดือนแล้วก็ลาออกไปจากบริษัทซะนะคะ
อืมครับ
ไปกันที่อีกบริษัทหนึ่งนะคะบริษัท Semiconductor ที เอส เอ็ม ซี ก็ประกาศแผนนะคะในการผลิตชิปสามนาโนเมตรที่โรงงานใหม่ในรัฐแอริโซนาแต่ว่าแผนการดังกล่าวก็บอกว่ายังไม่ได้เคาะแบบสรุปชัดเจนเป็นการแย้มออกมาของมหาเศรษฐีผู้ก่อตั้ง
อืม
ที เอส เอ็ม ซี เมื่อวันจันทร์ตามรายงานของรอยเตอร์นะคะโดยมอริสชางค่ะบอกกับผู้สื่อข่าวที่กรุงไทเปเมื่อวันจันทร์หลังจากกลับจากประชุมเอเปกที่ประเทศไทยบอกว่าโรงงานผลิตชิปนี้จะมีขึ้นในโรงงานเดียวกับที่ผลิตชิปห้านาโนเมตรในแอริโซนาโดยบอกว่ามาเป็นเฟส
ครับ อืม
คือจะได้ข้อสรุปโดยสมบูรณ์เนี่ยยังไม่มีออกมาแต่ว่าจะเป็นโรงงานเดิมในแอริโซนานี่แหละก็คือกำหนดเป็นเฟสหนึ่งกับเฟสสองเฟสหนึ่งคือโรงงานผลิตชิปห้านาโนเมตรและชิปสามนาโนเมตรในเฟสสองตามลำดับนะคะทีนี้ผู้ผลิตชิปรายใหญ่ที่สุดในโลกได้วางแผนก่อตั้งโรงงานในแอริโซนาด้วยงบลงทุน
ครับ
หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ค่ะแล้วเมื่อปีที่แล้วทางรอยเตอร์รายงานว่า
อืม
ที เอส เอ็ม ซี มีแผนสร้างโรงงานผลิตชิปเพิ่มเติมในรัฐนี้โดยจะเป็นโรงงานขั้นสูงนะคะอย่างที่บอกคือสามารถผลิตชิปสามนาโนเมตรได้แล้วก็มีประสิทธิภาพ มากกว่ารุ่นเดิม แต่ว่าทางบริษัท ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยไม่ได้ให้ความเห็นเพิ่มเติมต่อท่าทีของผู้ก่อตั้งกับทางรอยเตอร์ในช่วงเวลาที่รายงานข่าวนะคะ แต่ว่าไต้หวันในเนื้อหอมนะคะ
อืม
ในฐานะผู้ผลิตชิปรายใหญ่ของโลกก็ได้รับความสนใจไม่ว่าจะจากสหรัฐรวมถึงจากฝั่งยุโรปเอง ที่ทุ่มมาตรการส่งเสริมการลงทุนมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์เพื่อที่จะดึงฐานการผลิตชิปให้ย้ายมาตั้งฐานในประเทศนะคะหรือว่าใกล้เคียงกันมากที่สุดก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาการขาดแคลนชิปที่ประสบปัญหากันไปทั่วโลกเลยนะคุณนพรัตน์
อืม ครับ ใช่
และอีกบริษัทหนึ่งที่น่าจับตาแล้วก็เป็นข่าวฮือฮากัน
อืม
เปิดศักราชเออเรียกว่าเปิดสัปดาห์มาเลยนะคะก็คือดิสนีย์คุณนพรัตน์
ครับ อืม
บ๊อบไอเกอร์ ซี อี โอ ที่ถูกขนานนามว่าเป็นผู้พลิกโฉมหน้าของดิสนีย์ให้กลายเป็นบริษัทบันเทิงที่ทรงอิทธิพลที่สุดของโลกตอนนี้กลับมาแล้ว
อืม อืม
แล้วก็เจอโจทย์ที่ยากขึ้นในการกลับมารับตำแหน่ง ซี อี โอ ในการกอบกู้องค์กรนะคะก็มีการปรับลดต้นทุนแล้วก็ฟื้นฟูกำไรให้บริษัทอีกครั้งอันนี้เป็นท่าทีเป็นทัศนะของบรรดานักวิเคราะห์นะคะกับการกลับมาของบ๊อบไอเกอร์โดยเมื่อวันอาทิตย์ที่เป็นข่าวก็คือดิสนีย์เนี่ยประกาศแผนที่สร้างความประหลาดใจให้กับผู้ลงทุนคือปลดบ๊อบเชเพกนะคะแล้วก็แต่งตั้งบ๊อบไอเกอร์ซี
ครับ อืม
อี โอ คนใหม่หน้าคุ้นของบริษัทวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี แล้วให้สัญญาว่าจ้างสองปีแล้วก็มีเป้าหมายพาดิสนีย์ให้กลับมาเติบโตอีกครั้งหนึ่งคุณนพรัตน์
ครับ
คือการดึงตัว ซี อี โอ เก่ามากุมบังเหียนองค์กรในระดับต้นๆของโลกแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นภาพฉายภาพสะท้อนแนวทางการบริหารในอดีต อย่างกรณีของ สตีฟ จ็อบส์ ที่หวนคืนตำแหน่ง ซี อี โอ Apple ในช่วงหนึ่ง
อืม
แล้วก็ Howard Schultz นะคะที่กลับมาเป็น ซี อี โอ ให้ Starbucks หลังจากที่เขาเนี่ยขึ้นไปเป็นบอร์ดบริหารแล้ว แต่ว่ากลับมาดูแล Starbucks อีกครั้งในช่วงที่เกิดวิกฤตของบริษัทค่ะ
อื ม
ทีนี้นักวิเคราะห์จาก พี พี Foresight นะคะก็ให้ทัศนะกับรอยเตอร์ว่าการกลับมาของไอเกอร์เนี่ยเป็นก้าวที่กล้ามากนะของดิสนีย์ซึ่งอาจจะเป็นทิศทางที่ถูกต้องก็ได้
อืม
แต่ก็ต้องคิดสักนิดนึงว่าธุรกิจดิสนีย์ตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ใน phase ของการเติบโตที่แตกต่างจากในอดีตไปมากพูดเหมือนกับ
ครับ
ถ้าบอกว่าเป็น phase เนี่ยมันดูคล้ายๆกับ ค่าย Marvel ที่บอกว่าหนังจะมี phase หนึ่ง phase สองเงี้ยแต่ดิสนีย์ก็ดูบอกว่าการเติบโตของธุรกิจในทัศนะของนักวิเคราะห์ก็บอกว่ามันอยู่ใน
อืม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 
phase ที่แตกต่างจากอดีตในช่วงที่ไอเกอร์มาบริหารแล้ว แล้วบอกว่าแผนในระยะสั้นที่ควรจะทำเนี่ยคือการลดบทบาทในบางภาคส่วนขององค์กรแล้วก็นักวิเคราะห์ก็บอกไปว่าเป้าหมายเร่งด่วนในการขบแก้ของดิสนีย์เนี่ยก็คือ
อืม
Disney Plus คุณนพรัตน์เพราะว่าผู้บริการสตรีมมิ่งที่ไอเกอร์ช่วยผลักดันเมื่อปี
ครับ
สองพันสิบเก้า ตอนนี้ขาดทุนมากกว่าเท่าตัวในไตรมาสล่าสุดนะและเป็นธุรกิจที่ดึงผลกำไรของดิสนีย์ไปอย่างมากเพราะว่าต้องผลิตเนื้อหาเพื่อที่จะมาทำให้สมาชิกรายเดือนเนี่ยเขายังไม่ไปไหน
อา อืมอืม อืม
และผู้ลงทุนก็ไม่ค่อยปลื้มกับผลตอบแทนที่ได้รับมากนักหุ้นก็ร่วงไปในปีนี้เช่นเดียวกับอีกหนึ่งสตรีมมิ่งที่ดิสนีย์ถืออยู่ก็คือ
อืม
อี เอส พี เอ็น
ครับ
ซึ่งเป็นอีกเป้าหมายในการลดต้นทุนขนาดใหญ่ของดิสนีย์นะคะเพราะว่ามันมีการแย่งชิงลิขสิทธิ์กีฬา
อื
แล้วก็ยอดสมาชิกที่หดหายไปอย่างต่อเนื่องของ อี เอส พี เอ็น ด้วย
ครับ
แต่ว่าหลังจากการประกาศชื่อไอเกอร์มาเป็น ซี อี โอ Disney อีกครั้งเนี่ยหุ้น
อืม
Disney ปรับขึ้น เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะในการซื้อขายเมื่อวันจันทร์
อืม
และล่าสุดคือปิดตลาดไปแล้วปิดที่ เก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์กับอีกแปดสิบ ห้าสิบแปด เซนต์ต่อหุ้นนะคะ
ครับ
เมื่อปิดการซื้อขายไปเมื่อวันจันทร์ ซึ่งก็เป็นภาพที่ชัดเจนนะว่านักลงทุนเองเนี่ยก็รู้สึกว่าใจชื้นหลัง่การกลับมาของ
อืม ใช
ซี อี โอ ที่บริหาร Disney มาถึง สิบห้า ปีค่ะ
ครับก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีแต่ต้องดูไปผู้บริโภคของเราก็อาจจะได้ผลกระทบจากการตัดต้นทุนหรือเปล่านะฮะมาดูกันนะที่หุ้นของดิสนีย์ขึ้นนะครับแต่ภาพรวมการซื้อขายหุ้นของสหรัฐวันนี้ตกนะครับแดงยกแผงนะครับดาวโจนส์ลดลงนิดหน่อยครับ
ค่ะ
ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ที่ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย จุด เอส แอนด์ พี ก็ปิดลบไปประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ สามพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า จุด NASDAQ ร่วงหนักสุดครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบสี่ จุดส่วนราคาทองคำในวันนี้มีการซื้อขายลดลงไป ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ดอลลาร์ห้าสิบเซนต์ต่อออนซ์ครับทุกท่านสามารถรับฟังหรืออ่านรายงานของเราอีกครั้งได้ทาง วี โอ เอ ไทย ดอท คอม และติดตามเราผ่าน Facebook Instagram Twitter YouTube รวมทั้ง Spotify VOA Thai ได้ตลอดเวลานะครับ มาฟังรายงานด้านสิ่งแวดล้อมกันบ้างครับนักเคลื่อนไหวในเรื่องของสิ่งแวดล้อมสหรัฐนะครับพยายามผลักดันโครงการเพื่อลดผลกระทบจากภาวะโลกร้อนที่ทำให้เกิดปรากฏปรากฏการณ์ความร้อนในเกาะความร้อนในตัวเมืองนะครับมีการแก้ปัญหาอย่างไรติดตามได้จากคุณคมสันศรีธนาวิบูลย์ชัยครับ
ครับเรกกี้คาริโลนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมที่อาศัยอยู่ในเมืองฟีนิกซ์รัฐแอริโซนาทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศสหรัฐกล่าวกับสำนักข่าว เอ พี ว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศส่งผลต่ออุณหภูมิในพื้นที่ตัวเมืองและเพื่อที่จะเข้าใจปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเกาะความร้อนในตัวเมืองหรือว่า Urban Heat Island เราจำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ของพื้นที่โดยหวังว่าความรู้ดังกล่าวจะนำไปสู่อุณหภูมิที่ลดลง คาริโลและหลายคนเรียกบางพื้นที่ในเมืองฟีนิกซ์ว่าเกาะความร้อนในตัวเมืองเนื่องจากมีต้นไม้จำนวนน้อยและไม่มีพื้นที่เปิดโล่งรวมทั้งสิ่งปลูกสร้างส่วนใหญ่เป็นตึกและถนนบางรายงานชี้ว่าเมื่อเทียบพื้นที่ลักษณะดังกล่าวกับบริเวณอื่นของเมืองฟีนิกซ์ที่มีต้นไม้พบว่ามีอุณหภูมิที่สูงกว่าราว เจ็ด องศาเซลเซียส คาริโลได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเมืองจากสถาบัน Urban Heat Leadership Academy ซึ่งดำเนินการโดยกลุ่มที่อนุรักษ์ธรรมชาติและพยายามเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับเมืองฟีนิกซ์แต่ไม่ได้รับความสนใจมากนัก สถาบันดังกล่าวได้รับเงินช่วยเหลือจากองค์กรด้านสิ่งแวดล้อมนานาชาติ The Nature Conservancy ที่ดำเนินโครงการปกป้องพื้นที่ธรรมชาติซึ่งกำลังเข้ามามีส่วนร่วมในการปลูกต้นไม้และสร้างสวนสาธารณะสำหรับชุมชนในเมืองฟีนิกซ์รัฐแอริโซนาและเมืองแอตแลนตารัฐจอร์เจีย ชั้นเรียนด้านสิ่งแวดล้อมถูกจัดขึ้นผ่านทางออนไลน์ในช่วงเช้าของวันเสาร์ผู้ที่ร่วมชั้นเรียนจะเข้าใจถึงสาเหตุว่าทำไมพื้นที่ที่อาศัยอยู่จึงมีอุณหภูมิที่ร้อนมากอีกทั้งยังสอนถึงการทำกิจกรรมที่จะช่วยลดอุณหภูมิของเมืองพูดคุยเรื่องคุณภาพของอากาศและน้ำรวมไปถึงการจัดการพื้นที่สำหรับชนกลุ่มน้อยให้ดียิ่งขึ้น ส่วนหนึ่งของความร้อนมาจากการที่เมืองฟีนิกซ์นั้นตั้งอยู่ในพื้นที่ของทะเลทรายโซโนรันทางตะวันตกเฉียงใต้ของอเมริกา ส่วนเมืองอื่นๆที่มีความเย็นมากกว่าอย่างเช่น เมืองซีแอตเทิลรัฐวอชิงตัน พบว่ามีอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้น เมืองฟิลาเดลเฟียรัฐเพนซิลเวเนีย มีความต่างของอุณหภูมิตลอดทั้งปีที่กว้างมาก แม้ในฤดูหนาวจะมีอุณหภูมิที่ติดลบ แต่ฤดูร้อนกลับมีอากาศที่ร้อนมาก อีกหนึ่งองค์กรด้านสิ่งแวดล้อม Trust for Public Land หรือว่า ที พี แอล องค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร ทำกิจกรรมศิลปะสาธารณะ เพื่อให้ความรู้แก่ประชาชน เรื่องการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และแจกจ่ายต้นไม้ขนาดเล็ก เพื่อให้ผู้คนนำกลับไปปลูก โอเวน แฟรงคลิน ผู้นำของ ที พี แอล ในรัฐเพนซิลเวเนียชี้ว่า โครงการดังกล่าวทำให้ผู้คนตั้งคำถามว่า ทำไมบางพื้นที่ของเมืองฟิลาเดลเฟีย จึงมีอุณหภูมิที่สูงกว่าพื้นที่อื่นๆ มากถึง สิบเอ็ด องศาเซลเซียส แฟรงคลินได้มีโอกาสพูดคุยกับประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ พบว่าในคืนที่อากาศร้อน คนในย่านยากจนมักที่จะจำเป็นต้องนอนปิดหน้าต่าง เนื่องจากกลัวปัญหาด้านอาชญากรรม เขาเชื่อว่าการที่องค์กรจะต่อสู้กับปัญหาได้ เราทุกคนจำเป็นที่จะต้องรับรู้ว่าประชาชนกำลังเผชิญกับอะไรอยู่ คาริโลในเมืองฟีนิกซ์ได้ร่วมมือกับเพื่อนร่วมชั้นเรียน ต้องการที่จะสร้างระเบียงลดอุณหภูมิ หรือว่า cool corridor ซึ่งจะปลูกพืชท้องถิ่นเพื่อช่วยลดอุณหภูมิ อีกทั้งยังจะจัดกิจกรรมพูดคุยกับผู้คน และเรียนรู้สิ่งที่ชุมชนต้องการ แอนนาเบติสที่ทำงานร่วมกับองค์กร The Nature Conservancy ในรัฐแอริโซนากล่าวว่า ในชั้นเรียนที่เกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วมีผู้คนเข้าร่วมราว สี่สิบ คน โดยมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเชิงวิทยาศาสตร์ เรื่องการใช้พืชเพื่อช่วยลดอุณหภูมิของที่อยู่อาศัย เธอกล่าวว่าเรากำลังพยายามช่วยเหลือผู้คนในการแก้ปัญหาในพื้นที่ชุมชน ให้มีอุณหภูมิที่เย็นลงในระยะยาว ความร้อนในเมืองฟีนิกซ์นะครับถือว่าอยู่ในขั้นที่อันตราย โดยในฤดูร้อนปีที่ผ่านมา พบว่ามีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบหก องศาเซลเซียส และเชื่อว่าทำให้มีคนเสียชีวิตจำนวนมากกว่า สามร้อย คน ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน
ขอบคุณมากค่ะ คุณคมสันค่ะส่งท้ายวันนี้นะงานของประธานาธิบดีไบเดนนี่ออกอีเวนต์ค่อนข้างจะยุ่งเลยนะคะเพราะว่างานแต่งหลานหลานสาวอีกแล้วก็งานวันเกิดครบรอบ
ครับ ใช่ ฮะข้างในข้างนอกอืม อืม
แปดสิบ ปีที่ทำเนียบขาวอีกงานยุ่ง
ครับ
แต่ว่าก็ไม่ทิ้งประเพณีไถ่ชีวิตไก่งวงใช่ไหมคุณนพรัตน์
ครับ ใช่ครับก็วันนี้นะฮะที่ทำเนียบขาวก็จัดพิธีไทยไก่งวงเพื่อเป็นการเริ่มต้นเทศกาลวันหยุดปลายปีของสหรัฐเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติต่อกันมานะครับ
ค่ะ
โดยที่ไก่งวงสองตัวนี้ชื่ออะไรรู้ไหมคุณนิติการชื่อผมเข้าใจผิดเลยตอนเห็นข่าวสองตัวชื่อช็อกโกแลตกับชิปผมนึกว่ากินช็อกโกแลตชิป มีน้ำหนักมาด้วยตัวน้ำหนัก สี่สิบหก ปอนด์กับ สี่สิบเจ็ด ปอนด์ประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัมมาจากนอร์ทแคโรไลนาเขาบอกว่าการไถ่ไก่งวงเนี่ยนอกจากไก่ไม่ต้องไกลเป็นอาหารอโนชาของคนแล้ว
ค่ะ
ยังได้กินอาหารมื้ออร่อยเขาบอกคนมาในงานนี่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นั่งดูไก่กินกันใหญ่เลยนะฮะ แต่ว่าอุณหภูมิที่วอชิงตันตอนนี้ค่อนข้างหนาวเย็นนะฮะท่านประธานาธิบดีก็บอกว่าไม่อยากพิธีนี้มันมันดำเนินไปนานเพราะมันจัดที่สวนด้านใต้ของทำเนียบขาว แล้วก็ติดมุกตลกภาษาอังกฤษด้วยบอกว่าไม่มีใครชอบไก่งวงเย็นๆ
ใช่
cold turkey
อืม
ซึ่งเราฟังแล้วก็ cold turkey ก็ cold turkey เย็นๆ แต่จริงๆคำว่า cold turkey ภาษาอังกฤษแปลมาไทยว่าหักดิบนะฮะไม่ได้เกี่ยวกันแต่คือทำให้คนฟังโอเคนะรับมุกท่านประธานาธิบดีหน่อยเขาบอกว่าในช่วงวันหยุดวันหยุดวันเทศกาลของพระเจ้าวันพฤหัสนี้นะครับจะมีไก่งวงนับล้านล้านตัวถูกนำไปปรุงเป็นอาหารโอชะนะฮะเสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงต่างๆไม่ว่าน้ำเกรวี่ซอสแครนเบอรี่มันฝรั่งบดถั่วแขกอบแล้วก็ของหวานเช่นพายฟักทองฟังแล้วก็น้ำตาน้ำลายไหลเลยนะฮะจบรายการเลยเลยน้ำตาไหลด้วยน้ำลายไหลด้วยโอเคครับทั้งหมดนี้คือข่าวสดสายตรงจาก
ใช่ อืม น้ำตาไหล
วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะครับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลและคุณนิติการกลวันต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Voice of America, Washington.
ค่ะ
Voice of America, Washington.
สวัสดีค่ะ คุณนพรัตน์คุณนิติการคะคุยได้สั้นๆช่วงสุดท้าย น้ำตากับน้ำลายไหลพร้อมกันนี่ฉันก็ก็เห็นบรรยากาศเหมือนกันไถ่ชีวิตเสร็จแล้วจะมีชีวิตไก่งวงอีกหลายร้อยหลายพันตัวที่สังเวยชีวิตในช่วงนี้ใช่ไหมคะ
นะฮะแต่ว่าเราเอง่ก็จงคงจะเออได้แต่แบบลืมๆนิดนึงแล้วอาจจะได้ได้โอชากันเองนะฮะ
ใช คือน้ำตาไหลคือเวลาจะทำเนี่ยมันยากลำบากมากเลยนะ
โอเค
คือแต่ว่าน้ำลายไหลนี่คือดิฉันรอแล้ว
มื้อหนึ่งว่าจะเอามัน
เพราะคุณนพรัตน์เนี่ยเตรียมเมนูมาแล้วนะคะ
เราจะฉลองกันเองครับ
อ๋อ โอ้โห น่าอิจฉามาก เดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อนะ วันนี้เวลาหมดเสียดายจริงๆ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยววันเดี๋ยววันวันจริงเดี๋ยวจะมาให้คุณเอ่อธีรัชชมฮะเอาภาพมาแจกนะ
เดี๋ยวจะมีบรรยากาศมาฝากนะคะ
อาหารมาเสิร์ฟให้ดูครับ
ค่ะ ได้เลย วันนี้ขอบคุณมากค่ะ คุณนพรัตน์คุณนิติการและ